สวัสดีครับ พี่น้อง เดี๋ยวจะมาเล่าสู่ฟังนะครับ นี่ไปซ่อมนะครับ ไปซ่อมบ่ตรงจุดนะครับ นี่รถครั้งแรกนะรถอ่ามันมีน้ำไหลออกมาตัวจามนะครับอ่าเราก็บ่สบายใจนะครับ ตัวตัดลมนะครับอ่าเราก็บ่รู้สาเหตุนะครับ และและน้ำมันก็ไหลออกมาจากถังลมนะครับ แต่ว่าอ่าเอารถไปจอดอ่าร้านแห่งหนึ่งนะครับร้านซ่อมแห่งหนึ่งอ่ามาเปลี่ยนอ่ามาเปลี่ยนเบรกนะครับ เป็นหม้อลมเบรกนะครับหม้อลมเบรกบ่ได้เป็นหยังนะครับหม้อลมเบรกบ่ได้เป็นหยังนะครับอ่าแล้วก็มาเปลี่ยนตัวจามนะครับ นี่ครับตัวตัดลมนะครับ เปลี่ยนแล้วก็บ่หายครับอ่าเขาเสนอราคาไปเสนอราคาไปเองนะครับ โดยที่เราบ่บ่บ่รู้นะครับอ่าลูกทางบริษัทก็อนุมัตินะครับ อนุมัติซ่อมนะครับอ่าโดยบ่เช็กว่ามันเกิดจากหยังนะครับ ผมก็เข้าไปบอกว่าให้เช็กเบรกให้แหน่นะครับให้เช็กระบบเบรกนะครับ แต่เขาอ่าไปเปลี่ยน เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ครับอ่าตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้ตัวนี้ก็เปลี่ยนมานะครับอ่าแล้วมันบ่หายครับอ่ามันบ่หายนะครับอ่าเวลาอ่าตัดออกน้ำเวลาตัดลมตัดนะครับน้ำมันน้ำก็จะไหลออกนะครับนี่จั่งซี้น้ำก็ไหลออกจากจากคือเก่าครับเนี่ยปัญหามันเกิดอยู่ตรงนี้ครับ ตรงปั๊มปั๊มน้ำนี่ครับ แล้วบัดทีนี้อ่า แจ้งซ่อมเขาต้องคิดใหม่อีกครับ แทนที่เราบอกว่าอ่ามันเกี่ยวกับระบบเบรกนะครับ ให้ให้เช็กเบิ่งนะครับ แต่เพิ่นไปเปลี่ยนอันนี้แล้วก็บอกว่า ถ้าจะเปลี่ยนตัวนั้น ถ้าจะซ่อมตัวนั้นต้องคิดราคาใหม่นะครับก็งงคือกันนะครับคันเปลี่ยนแบบนี้นะซื้อมาเปลี่ยนเองก็เปลี่ยนได้ครับนะครับอันนี้หมดไปเฉพาะตัวนี้กับตัวนี้นะครับ แล้วก็อ่าเบรกสองสองตัวนะครับสองหมื่นกว่านะครับบัดนี้จะมาซ่อมตัวปั๊มปั๊มน้ำตัวนั้นนะครับปั๊มน้ำตัวนั้นอ่าคิดราคาใหม่อีกว่าตีราคาอีกเป็นหมื่นนะครับ บริษัทก็เลยอ่าระงับไปนะครับ นี่นะครับอ่าบ่รู้ว่าเขาคิดแบบใดนะครับ เวลาเสนอราคาก็บ่บอกเรานะครับ บริษัทก็บ่บอกนะครับ เขาซ่อมไปเลยนะครับ มันซ่อมแล้วมันซ่อมบ่จบครับจะว่าจั่งใดครับ